อย่าลืมติดตามเรื่องราวไปกับนายแขกวาไรตี้ และฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปต่อไปกันด้วยครับ
อันนี้บ้านผมก็เรียกว่าอีหลงนะครับ น้ำใสดีมาก ฝนตกมาวันเว้นวันหลายวันเลย วันนี้มาทำภารกิจแทนแม่ เพราะว่าตอนนี้ พ่อเดินมา ไม่ได้แล้ว ปัญหาเรื่อง เท้านะครับก็เลย วันนี้กลับมาบ้าน ปีที่แล้ว ปีที่แล้วมากับพ่อนะครับ ได้ทีละหกเจ็ดกิโล แต่ปีนี้ ได้แค่เนี้ย ได้แค่นี้เอง อาหารมื้อแรง มีแต่ปลากระดี ปีที่แล้วปลาช่อนครับ ตัวเคืองๆตัวเล็กตัวเคือง แต่ปีนี้ มีแต่ปลากระดีได้น้ำ เพราะว่าช่วงที่มัน มันแล้งไปนานนะครับไม่มีน้ำมาเติม อ่า บ่อนี้เพราะปกติบ่อนี้มันจะมีปลาอยู่ ไม่มี น้ำมาเติมบ่อก็เลยทำให้ ปลาไม่ขยายพันธุ์ ปีนี้ก็เลยได้กินแต่นี่แหละครับ กระดิ่ง โอ้ย พรุ่งนี้ก็หวังจะมาฉีดปุ๋ยครับนาข้าว ปีแล้วก็มาฉีด ปีนี้กลับมาบ้าน สองวันสามวันก็ นี่แหละกลับมาช่วย ใหญ่หน่อยตัวใหญ่หน่อย ช่อนตัวเล็กก็มี ครับตรงโน้นก็ มีอีกนะครับ ตรงโน้นก็มีอีก สงสัยจะต้มแล้วมั้งเนี่ยครับ ต้มใส่ หน่อไม้เปรี้ยวไหม น่าจะน่าจะ เพราะผักก็เก็บมาจากกรุงเทพแล้ว ทั้งโหระพาทั้งกะเพราทั้ง พริก ผักกาด โหนี่ถ้าตัวใหญ่ๆนะครับถ้าเป็นปลาช่อนเนี่ยหลายโลเลยเพราะปีที่แล้วเนี่ย ตรงนี้แหละเวลาช่วงเวลาเดียวกันนี่แหละ หกเจ็ดโลครับ สองวันติด ได้สิบกว่ากิโล ปีนี้ก็กินปลากระดีไปก่อนละกัน น้ำกำลังมาครับฝนตกมาวันเว้นวันเนี่ย น้ำใสไหลเย็น เห็นตัวปลา ครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาเจอกันอีกคลิปนะครับ อีกคลิปก็จะเป็น ฉีดปุ๋ยนะครับ อ่าวันนี้ก็บ๊ายบายนะครับ